เทรดเดอร์ตลาด Forex คืออาชีพใฝ่ฝันของใครหลายๆคน เพราะรายได้ที่ไม่มีเพดานจำกัด แต่เงื่อนไขการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ จะต้องแลกมาด้วยความทุ่มเท การมีความรู้ การวิเคราะห์ รวมถึงเวลาที่จะต้องเฝ้าจุดเข้าทำกำไร ด้วยข้อจำกัดของมนุษย์ คือไม่สามารถเฝ้าจุดเข้าทำกำไรได้ตลอดเวลา และที่สำคัญ อารมณ์คืออุปสรรคสำคัญของเทรดเดอร์มือใหม่ กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว ที่เราเคยพบกับอารมณ์แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น ตกรถ พอร์ตแตก เทรดผิดทาง DD สูงทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทั้งหมดนี้เทรดเดอร์ทุกคนต้องเคยพบเจอมาแน่นอน แต่ปัญหาดังกล่าวจะหมดไป เมื่อมีการพยายามหาเครื่องมือมาทดแทน การเข้าเทรดแทนมนุษย์ ด้วยประสบการณ์ master กว่า 8 ปีในตลาด Forex ได้พยายามค้นหาเครื่องมือที่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอตลอดเวลา จึงเกิดระบบสำคัญ 2 ระบบคือ ระบบแรก Freedom เป็นระบบการเข้าทำกำไรทองคำเริ่มต้นที่ทุน 400 เหรียญทำกำไรคาดการณ์ 5-10%ต่อเดือน ความปลอดภัยสูงสุด ระบบที่ 2 Infinity ระบบทำกำไรคู่เงินปอนด์ USD ซึ่งเป็นคู่เงินที่มีvolume สูงรองจากทองคำเริ่มต้นที่ทุน 300 เหรียญ จากสถิติปี 2023 ทำกำไรประมาณ 20-30%ต่อเดือน ถ้าหากว่าทุกวันนี้เราทำงานก็เพื่อเงิน เราต้องทำงานหนักๆไปอีกนานเท่าไหร่ จึงจะมีเงินพอใช้ จะดีกว่าไหม เงินที่เราหามาได้จากการทำงาน เพียงเรานำมาใช้กับเครื่องมือ ที่ให้เงินทำเงินอีกแรงทำให้เราไม่ต้องทำงานตลอดไป เราสามารถเกษียณการทำงานก่อนที่จะหมดแรง ถ้าอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางเวลาคือสิ่งที่เพื่อนๆกำลังค้นหา Passive Income เราคือเพื่อนกัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้แก่ท่าน ท่านได้รับคลิปวิดีโอนี้ขอให้รู้ไว้ว่า ท่านเป็นคนที่เพื่อนของท่านรักและหวังดีเป็นอย่างยิ่ง จึงส่งต่อโอกาสการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนี้มาให้